ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะยังกับมีนากับซีรีส์เรื่องนางเชอรี่กับน้องฟิวตอนปล่อยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะไปตามหาโรงเรียนกันนะคะ มันก็จะเป็นตอนตามหาโรงเรียนกับฝึกร้องเพลงนะคะ พี่เชอรี่ได้ข่าวว่าวันนี้ อ่ะมีประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนไม่ใช่หรอในโรงเรียนหมายมีกิจกรรมร้องเพลงนั่นน่ะสิใช่ใช่ใช่ ทำไมหรอ อยากเห็นพี่ร้องเพลงอ่ะ โอเค เฮ้ย รักษาพี่ นี่เธอเราขอไปด้วยนะ ก็ได้ จะไปไหนหรอโรงเรียนอ่ะ เหมือนกันเลยนี่ แล้วทำไมไม่ใส่ชุดมา อ้าวเขาไม่ได้บอกเราให้ใส่ชุดอะไร ไม่นะ แล้วนายชื่ออะไรหรอ เราชื่อเชอรี่แล้วนาย อ๋อ เราชื่อตะวันอะโอเค ตะวัน ยินดีที่ได้รู้จักนะ เธอขับรถเป็นไหมเนี่ย ไม่อะเธอขับไปเลยแล้วกันเราไม่ขับละ นี่ เธอตามฉันมาทำไมเนี่ย เฮ้ย นายทำบ้าอะไรเนี่ย ขึ้นมา เราไปส่งนะ แต่ฉันร้องเพลง อยากเห็นเธอร้องเพลง แต่ฉันร้องไม่ค่อยเพอนะ นะเอานะ โอเค ขอชุดเพลง เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรก็ได้ที่เธอชอบมากประมาณป.2 ป.1 รักนะตะวันดีกว่า รักนะตะวันนะเอาเพลงนี้ไหมได้ดิฉันก็ชอบอยู่นะ พี่นุกกับพี่ปายเป็นคนร้องชอบมากร้องเลยฉลามคนนี้จะฉลามคนนี้จะมีแต่ตะวันเรื่องหลายวันวานให้อยู่ทิ้งไปอย่าได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้อยู่รักไปหัวใจฉันคนตั้งเจ็บฉัน ประมาณนี้ได้ไหมเอ้ยได้ยันเนี่ยตอนเธอร้องเพลงเธอก็พอนะเนี่ย แน่นอนเอาเพลงเรารักแกบ้างดีไหม ก็ได้ เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้เธออย่าได้กลัวฉันจะหนีไปมีใคร แค่แกเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ ก็มีแค่แกคนแค้นจะไม่รักได้ไง เขารักไงไปเขาสัญญาจะประคับปากคอ ประมาณนี้ได้ไหมได้ งุยไอ้เจ้า ไปนะ เพลงอะไรต่อดีอ่ะ เพลงอะไรก็ได้ที่เธอชอบอ่ะ โอเคโอเมนานคงสวยนะได้โอเมนานคนสวยจะต้องรอก่อนพี่ไม่เวนพี่ไม่มีเวรมีท้องให้นอนต่อใจขอให้หมดคืนแค้นเจ้าดานทำใจและเก็บแก้วใจไว้ในแก้วตา โอแม่คนสวยจะต้องรอก่อนแม่มีหวานมีท้องให้นอนเจ้าใสขอให้หมดควรแค่เจ้าดานผ่านใจจนเก็บแก้วใจไว้ในแก้วตา ได้ไหมได้อยู่เนาะ นี่นายมานี่ สรุปเจอโรงเรียนไหม อือฮึ ฮึ อุ๊ยน่ารักจังเลยอุ้มฉันด้วย ขึ้น อันนี้กัน ฉันรู้แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนที่แอร์ฮอตแตนะ ว้าว สวยจังเลยอะดีใจมาก ใช่ สวยมากเลยอะอย่างชอบ นี่นายนั่นไหนอะ ฉันจะมาขับรถ นี่ฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนขับ ต้องแก้เป็นชายชา ฉันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้นะ เดี๋ยวฉันต้องหาโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ฉันได้เอามาไหมนะ นี่พูดด้วยกันหน่อย ฉันไม่คุยแล้ว ฉันจะลงจากรถฉันจะตกตายเลย เฮ้ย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 หันกิน หิวเลย อุ้ยตามมาด้วย นายขับรถเลยนะ นี่ฉันกำลังดูโทร iPad อะไรเดียว iPad อยู่นะ ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือ ก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่ที่นั้นจะงั้นก็ไม่เบื่อในลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวายหัวใจพี่จะ ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกในลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวาย มาร้อน กอดดีไม่กอดเดี๋ยวตายนะโอ้ย นี่ นายชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อตะวัน เราทำไงดีวะทุกคนมันไม่ ฉันจะไปเล่นของเราเนี้ย เจอพี่ตัว ประตูทางไหนเหรอ สำเอานะคะซีรีส์เรื่องนี้ก็จบไปตอน 10 นาทีนะคะสำหรับใครชอบเพลงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บหมวก